วันนี้แบ่งปันคุณ ทองคำพุ่ง-ดอลลาร์ดิ่งนะครับ ศึกภาษี การเมืองโลก ป่วนตลาดนะครับ วันนี้เงินของคุณ พร้อมรับมือหรือยังนะครับ ให้คุณไปอยู่3หัวข้อนะครับ วันนี้นะครับผมจะบอกให้นะครับ การเงินของโลกนะครับกำลังเดือดที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา ยกตัวอย่างให้คุณ3ข้อคร่าวๆนะครับ ข้อแรกนะครับ วันนี้ ศึกภาษีของทรัมป์นะครับ ที่วันนี้เลื่อนไปเลื่อนมาอีกแล้วนะครับ ไปสิงหานะครับ มันทำให้การคาดการณ์อะไรทั้งหลายทั้งปวง ไปไม่เป็นนะครับ ต่อไปข้อ2ความไม่แน่นอนของเฟดนะครับ จะลดไม่ลดลดไม่ลดลดไม่ลดลด หลายคนก็เดาคำทางอยู่นั่นนะครับ ต่อไป สงครามภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ที่ลามไปทั่ว วันนี้โลกมันกำลังอยู่ในยุคของการแบ่งขั้วแบ่งอะไรทั้งหลายทั้งปวงละ วันนี้ สหรัฐ อาจจะไม่มีพันธมิตรเหมือนเมื่อก่อนละที่มีเกาหลีมีอะไรนะวันนี้ อาจจะไม่ใช่แล้วนะครับ ฉะนั้น คุณเห็นเลยว่าวันนี้ทองคำนะครับ ตั้งแต่ President ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ย มันเลย 3,000 มาละ 3,100 3,200 วันนี้ 3,300 มีคนคาดการณ์ว่า จะไปถึง 3,500 ถึง 4,000 นะครับ ถ้าหากว่ามีความตึงเครียดเกิดขึ้น หรือมี tension อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะ หรือมี panic อะไรเกิดขึ้น มันพร้อมที่จะไปถึง 4,000 ได้นะครับ ข้อที่2วันนี้ ขณะเดียวกัน ดอลลาร์สหรัฐกำลังเจอความท้าทายใหม่นะครับ นั่นคือ de-dollarization นะครับ คือ พูดง่ายคือการทิ้งดอลลาร์เอง ลดสัดส่วนการถือดอลลาร์ที่ถือว่า หลายประเทศไม่ได้ประเทศไทยเราถือไว้โอ้โหยาวนานนะโอ้เป็นสกุลเงินสำรอง วันนี้ ตั้งแต่กลุ่มบิ๊กตั้งขึ้นมาครับ ลดบทบาทลงนะครับ ถือทองคำมากขึ้น นะครับถือเงินหยวนมากขึ้น นะครับ ข้อที่3วันนี้ เฟดนะครับ หลายคนตั้งคำถามว่า จะถูกแทรกแซงจริงหรือไม่ นะครับ สิ่งที่นักลงทุน กังวลมี2ข้อนะครับ จะลดดอกเบี้ยจริงหรือไม่ ลดไม่ลด เพราะถ้าลดปุ๊บ ทองคำมันก็จะขาขึ้น แต่ถ้าไม่ลด ทองคำก็อาจจะทรงๆ นะครับแต่ถ้าปรับดอกเบี้ย ทองคำก็จะลง นะครับเช่น วันนี้นะครับคุณฟังมาถึงตรงนี้ ถามว่า เงินคุณอยู่ตรงไหน นะครับ ใครที่ตามผมมาผมก็บอกหลายคนว่าคุณแปลงเงินซะ นะครับ แปลงเงินซะ แปลงยังไงนะครับ เอาที่มันคุณควบคุมได้ แปลงเป็นทอง หรือแปลงเป็นอัตราแลกเปลี่ยน นะครับ คุณไม่รู้ คุณเอา report เล่มนี้ไปดู ผมแจกให้คุณ นะครับ คุณมาเอาไปดูว่า ทองวันนี้เท่าไหร่แลกเปลี่ยนตัวนี้เท่าไหร่ ฟรังก์สวิสเท่าไหร่ยูโรเท่าไหร่คุณไปแปลงแค่นั้นเอง นะครับลองไปพิจารณาดูนะครับสำหรับการเงินของคุณเพราะ ทองคำกับแลกเปลี่ยนคุณมีอำนาจเต็มในการบริหารจัดการแบ่งปันแค่นี้ครับ